ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย เอ๊ะทำไมดวงจันทร์จึงชอบเดินตาม รุ้งที่โผล่ขึ้นมาไปตกที่ใด สัตว์น้อยใหญ่จะไปอยู่ที่ไหนถ้าโลกนี้ไม่มีป่า โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
ปะดาปะดาปะปะปะดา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 ปะเปา ปะดาปะดาปะปะปะดาปะดาปะปะปะดาปะดา ปะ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 ดาปะดา
ยี่
อืมปากยาวไปหน่อย
ทำอะไรกันครับ
ดูกล้ามเนื้อที่หน้าเวลายิ้มครับ
หืม ทำไมนะครับ
เออเขาบอกว่าเวลายิ้มต้องใช้กล้ามเนื้อให้มุมปากยก และกล้ามเนื้อแก้มโน่นนี่รวมถึงสิบเจ็ดมัด
โหย แล้วถ้าร้องไห้ล่ะครับ
การร้องไห้ต้องใช้กล้ามเนื้อถึง สี่สิบสาม มัดแน่
อู้ งั้นยิ้มกันไว้ดีกว่านะครับ
หน้าไม่เหี่ยวเร็วด้วยเงี้ย
อืม
ยิ้มเถิดยิ้มเถิดนะยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส สุขสรานบานใจขอให้สวัสดี มาคุยกันเรื่องยิ้ม ยิ้มทุกวันจิตใจก็พลอยผ่องใสอารมณ์ดี คำว่ายิ้มมีอะไรบ้าง
ยิ้มแฉ่งแบ่งความสุขกัน คือยิ้มกว้างเบิกบานเต็มที่
ยิ้มละไม ยิ้มด้วยไมตรี ยิ้มน้อยๆ ดูช่างอ่อนโยน
ยิ้มเพลอย่างกระยิมอิ่มใจ ยิ้มหัว ยิ้มแย้มขบขัน ยิ้มบ่อยๆเถิดยิ้มให้กัน ยิ้มพลันนำสุขดีต่อใจ
อารมณ์ไม่ดีหรือเครียด ถ้าพยายามยิ้มจะช่วยผ่อนคลายขึ้น การยิ้มช่วยให้การทำงานของสมองปลอดโปร่ง ความจำดีขึ้นด้วยค่ะ
ยิ้มแล้วดูเป็นมิตรน่าหลานๆ
ยิ้มแล้วดูน่าไว้วางใจ
แต่จะให้เหมือนยิ้มของก๊อบลินนะ
ฮะ
ก๊อบลิน
ก๊อบลิน
คืออะไรคะ
สัตว์ประหลาดเหรอ
ไม่น่าจะใช่สัตว์
เป็นปีศาจไหมคะ
ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ปีศาจ เป็นพวกโนม คือผู้จิ๋วๆที่รูปร่างแปลกประหลาด ก๊อบลินชอบเล่นสนุกซุกซน บางครั้งก็ชั่วร้ายและมีเล่ห์เหลี่ยม เล่ากันว่าก๊อบลินมีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศส ส่วนรูปร่างหน้าตามีหลากหลายแล้วแต่จินตนาการของผู้คน โอ้ พอเข้าใจแล้วละ ลุงเคยอ่านเรื่องราวของก๊อบลินเหมือนกัน
เคยเห็นในภาพยนตร์และการ์ตูนค่ะ
Khuntong อยากรู้ว่าก๊อบลินเกี่ยวกับเรื่องยิ้มที่เราพูดกันยังไงครับ
อยู่ในนิทานเรื่องใจวันนี้ เรื่องรอยยิ้มของก๊อบลินไง
รอด้วยรอด้วย อย่าโดดสิ ตุ่นตามไม่ทัน
มาแถวเนี้ยต้องระวังเดินเร็วหน่อย เดี๋ยวเจอ
อืม เจออะไรอ่ะ
ชู เดี๋ยวค่อยมาเล่า มาเร็วๆ
อืม ทำไมเล่าไม่ได้ รอด้วยรอด้วย นี่นี่เล่าสิ เธอกลัวอะไรแถวนั้นเหรอ
ก๊อบลิน เป็นตัวอะไรสักตัวที่อย่าเจอเลยเพราะอันตราย
อันตรายยังไงอ่ะ กัดไหม
ไม่รู้ว่าแต่เขาว่ากันว่าถ้าตัวก๊อบลินยิ้มนะอย่าไปมอง
อืม
เพราะรอยยิ้มของก๊อบลินจะทำให้เลือดหยุดไหลตัวแข็งเป็นหินเลย มีอีกนะ ถ้าก๊อบลินหัวเราะอิอิอิ
ว้าย กลิ่นอะไร เหม็นจัง อี นมบูด อี ไม่เอาแล้ว
เสียงหัวเราะอิอิอิของก๊อบลินทำให้นมบูดได้
โอ๊ะขออย่าให้เจอเลยน่ากลัวจังกอบลินจะกินตุ่นหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะกินทั้งต่ายและตุ่นเลยก็ได้
อุ้ย
เรื่องเล่าเกี่ยวกับกอบลินถูกนำไปเล่าเพื่อเตือนเพื่อนสัตว์ด้วยกันโดยเฉพาะสัตว์เล็กๆทุกตัวกลัวจนตัวสั่นและตกลงกันว่าจะไม่เฉียดไปหากินใกล้แนวก้อนหินชื้นๆนั้นอีก พวกเขาเอาป้ายมาปักไว้เพื่อไม่ให้ใครหลงเข้าไป
เรียบร้อย
กอบลินคงไม่ออกมาเพ่นพ่านหรอกนะต้องบอกลูกสัตว์เล็กๆด้วยอืมตายอย่าลืมเตือนน้องชายเธอล่ะ
ตกลง
ผู้คนเล่าขานถึงกอบลินต่างๆกันไป บ้างก็ว่าซนบ้างว่าเจ้าเล่ห์มีอำนาจแกล้งคนได้ บ้างว่ากอบลินสื่อสารกับสัตว์อื่นไม่รู้เรื่องแต่ไม่มีใครเคยรู้ว่า กอบลินเหงามาก น้องของกระต่าย
ลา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 ดาดา อึ ป้ายห้าม ก อบ เฮ้ยอ่านไม่ออก พี่ต่ายว่ายังไงนะ ไม่ให้เดินทางนี้ ไม่เดินละกลับบ้านดีกว่า
อือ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 
วันถัดมาน้องต่ายมาอีกด้วยความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็เจอ
เอ๊ะ ผลไม้น่ากินจัง ลองชิมสิ อืม
หรือจะเป็นกอบลินที่เก็บผลไม้มาให้
อืม อร่อยจัง ใครเก็บมาไม่รู้ อืม ขอบคุณมากนะครับ
อีกหลายครั้งที่น้องกระต่ายแอบมาที่แนวหินแล้วเจอผลไม้ เป็นกอบลินเองที่เก็บมาให้แล้วแอบมองแต่ก็ไม่กล้าให้เห็นตัว น้องกระต่ายเล่าให้ทุกคนฟัง
อย่าเลย ทีหลังอย่ามากินผลไม้อีกนะ
อืมอืมแต่อร่อยจริงๆคงไม่มีพิษมีภัยหรอก
งั้นผมจะเอาผลไม้นี้ไปกินนะครับ ฮึบ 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 อะ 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 บอลของผมโอ้
น้องตายทำไงทำไง
อะ อะไรนะ
หืมตัวตัวอะไรอ่ะ อะนั่นน้องตาย
กอบลิน
กระต่ายยืนนิ่ง ตุ่นก็ยืนนิ่ง
พี่ตาย พี่ตุลขอแนะนำให้รู้จัก
กอบลิน
กอบลิน สวัสดีฮึเขายิ้มให้เราด้วย
สวัสดีกอบลิน ฉันพี่ต่ายและนี่ตุน ขอบคุณมากนะที่ช่วยน้องต่ายไว้
รอยยิ้มของกอบลินไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ทำให้เพิ่มเพื่อนที่ดีต่อกันขึ้นอีก กอบลินไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว
ปาดาปาดาปาปาปาดาปาดาปาปาปาดาปาดา ปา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 ดาปาดา ปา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 ดาปาดาปาปาปาดาปาดาปาดาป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 า